SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดโรงเกลือเขมรนะครับ พอดีมาเจอเจ้ากบอะไรเอ่ยที่เขา ชอบทานกันในเขมรนะครับ แอบกังหรือเปล่า หรืออังแกบนะฮะ แอบกังอังแกบอะไรประมาณนั้นครับ ก็ จะให้ดูนะครับว่า เขาทำแบบนี้นะฮะทำแบบสดๆแล้วก็มาแล้วมาผึ่งผึ่งแดดนะ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมาย่างแบบนี้ครับ นี่ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวละสี่สิบ นี่คือตัวละสี่สิบบาทนะครับ ก็เขาจะเอา เครื่องยัดใส่เข้าไปในตัวกบนะครับ แล้วก็ จะไปผึ่งแดด เสร็จแล้วก็จะมาย่างนะครับ แล้วขายตัวละสี่สิบบาทนะครับ ไม่รู้ ใช่ ตรงนี้เขาขายอย่างเดียว นี่มีปลาช่อนย่างเลยนะครับ ปลาช่อนปลานิลย่างนะครับร้านนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีครับ โอ้ เยอะ หมูย่าง แกะ ปลาช่อนย่าง ปลาหมอย่าง ควันขโมงเลยครับ ก็เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ ก็มากินได้ ที่ตลาด โรงเกลือนะครับ นี่มีเนื้อย่างแบบนี้ด้วย โอ้ยสีสวยนะฮะ เนื้อหมูหรือเปล่า หรือเนื้อวัวนะครับ ลักษณะจะใส่เครื่องปรุงมาแล้ว แล้วก็เอามา อ่า ผึ่งแดดนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปจ่าย เอ่อ อ๋อ นี่ครับ ปลาช่อนย่าง วันนี้ต้องกินข้าวเหนียวนะ อันนี้น่าจะเป็นปลา คล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาหมอ ปลาหมอเทศย่างนะฮะ ก็มีหลายเจ้าครับตรงนี้ครับ แต่ฉันไม่เจอ <laughs> ชอบอ่ากังแอบ แอบกังอะไรนั่นนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ซื้อไปทานนะครับ ก็มาถ่ายเฉยครับ นี่ครับ ขาชี้ปังงางเลยฮะตรงนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ แอบกลางเขมรแต่มาโผล่ที่อรัญญประเทศ ตลาดโรงเกลือครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ